โอเค สวัสดีท่านผู้ชมติดยาทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เรากำลังตีเจ้าทะเลกับเต่า เต่าทะเลที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ เนี่ยเต่าทะเลที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วมันจะมีรีวิวดาบบิ๊กมัมอยู่เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันว่าเต่าจะ drop อะไร แต่คลิปที่แล้วก็บอกไว้แล้วแหละว่ามัน drop อะไร อันนี้จะมาแบบให้แบบดูจริงๆเลย เดี๋ยวเราไปสุ่มผลพร้อมกันด้วย เรามาดูกันว่าจะได้เกลือ เกลือ เกลือหรือ เกลือหรือนั้น เกลืออะไรวะ เกลือหรืออะไรวะ โอ้เจ้าทะเล เจ้าทะเลกับเต่า ใครมันคิดว่าเจ้าเต่าออกมาเพีย เจ้าทะเลก็เพียแล้ว อันนี้ยิ่งเพียหนักกว่า แล้วมีแฮก แฮกเหรอ มันแฮกเหรอ แต่เห็นแอดมินเขาบอก เขาบอกว่าเขาแบบมีวิธีป้องกันแฮกแบบโดดผลแล้วแบบพอโยนผลปุ๊บเก็บผลทันทีไม่ว่าจะโยนลงน้ำก็เก็บทัน โอ้เซเบอร์กิตัน ทะเลตายแล้ว โอเคมา เดี๋ยวเต่า นะฮะเหลือตัวเดียวได้ตูด แกต้องตาย ว่าแรง แรงไก่เลย โอ้ได้ห้า แอล พี ไปไปสุ่มผลดีกว่า สุ่มผลเกาะใหม่ คิดว่าจะได้เกลือไหม ไม่แน่ เบิร์นกล่องเกลือ แย่ว่ะได้เกลือ เออก็ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้แหละ ไปละ